พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรและผู้ป่วยมะเร็ง ในจังหวัดปทุมธานี และจังหวัดใกล้เคียง จึงทรงรับเป็นองค์ประธานในการจัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งครบวงจร แห่งแรกในประเทศไทย ปัจจุบันคือโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี ภายใต้โครงการกาญจนบารมี ให้บริการรักษาผู้ป่วยมะเร็งทุกชนิด ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย พร้อมทั้งจัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ ให้ทุนการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับโรคมะเร็ง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อประสบกนิกรชาวไทย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2565 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี